สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> วันนี้เหมือนเดิมครับตลาดนัด
เหมือนเดิมครับหงอยเหงา
หงอยเหงา <laughs> หงอยเหงาเสาร์อาทิตย์
เศร้าสร้อย
ดูครับ บรรยากาศ เพื่อนเราน่าจะได้เยอะแล้ววันนี้ ดูครับจดออเดอร์ครับออเดอร์ สวัสดีครับ <laughs> ออเดอร์ครับออเดอร์ลูกค้า ซื้อกับข้าวซื้ออาหารครับ วันนี้เงียบครับตลาด นัดเงียบครับ เดี๋ยวไปดู ว่าผู้โดยสารวันนี้จะเยอะไหม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปตามพี่วินกันต่อ เช้านี้จะได้คนละเท่าไหร่ ไปครับพร้อม standby เข้ามาครับเข้ามา รถครับรถ ใครมีเหรียญแลกเหรียญหน่อยครับวันนี้ไม่มีแบงค์มีแต่เหรียญอย่างเดียวครับ <laughs> 10 บาทครับ10 บาท อ้าวรถคันหนึ่ง บิด ไปไว้น้อง เพื่อนๆชมอยู่ต่างประเทศเพียบเลยเนี่ย
เอาเบอร์31ครับ
ไว้ลูกเป้
32 32
ได้แล้ว40
40โอ้โหลูกพี่ ได้เยอะกว่าผมนะเนี่ยมาทีหลังได้40
โอ้ย
งานนี้ฟุกชิบหายเลย
<laughs> ฟุกชิบหาย
ไปตรงไหนไปตรงไหน
ฟุก
ครับ
40 บาทนี่ฟุกนะครับ ผมวิ่งกันเที่ยวละ10 บาทเองอ่ะโอ้โห ลูกเป้เนี่ยโอ้ลูกเปียกได้เยอะมาตี 4ด้วย <laughs> เขามารับพ่อค้ากันตี 4ครับลูกเปียกอ้าวรถคันหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาว
โควิดกำลังลามมา
โควิดอย่าเพิ่งมานะครับรอบเดียวก็พอแล้วครับ
กูตายแน่กูขอตายใต้ต้นผักชีแน่เที่ยวนี้
ถ้าโควิดมาอีกรอบแล้วผมกลับสกลแน่ครับผมไม่อยู่แล้วครับผมปล่อยบางวีวิ่งอยู่คนเดียวผมไม่อยู่แล้วผมกลับสกลแล้วครับ มีกำลังใจนะครับโควิดเดี๋ยวก็ผ่านไป สวัสดีครับ ทางสปป.ลาวครับกัมพูชา ครับเพื่อนๆทางสปป.ลาวอ้าวครับลูกพี่ออเดอร์เข้าแล้วไปรับลูกค้าด่วน ทางสปป.ลาวครับกัมพูชาเวียดนามครับแล้วก็ เพื่อนๆชาว YouTube ครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ ตลาดนัดสัมมากรครับประเทศไทย ไทยแลนด์ครับแดนสยาม8 โมงกว่าโดยประมาณครับ ลูกค้าตลาดก็เริ่ม เข้ามานะครับ ก็มาครับมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปถามกุ้งนางก่อน คุณกุ้งนาง
ว่า
คุณมาตลาดนะคุณได้กี่บาทแล้วเนี่ย
วันนี้เหรอได้80 บาท
โอ้80แล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยอะนะ วันนี้เยอะนะรู้สึกจะดีใช่ไหม
เสาร์ที่แล้วกับอาทิตย์ได้เท่าไหร่20
เอาตอนท้ายก็ขายใหม่สิ
คุณวนิดาครับได้เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
อ๋อเพิ่งออกมาค่ะ
เพิ่งออกมา
ได้13 บาทเลยค่ะ
13 บาท สู้ๆครับเมื่อไหร่จะได้100ครับเนี่ย
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
ทำใจ
ทำใจครับ ทำใจ ดูนะครับลูกค้าก็มาโอ้ยจ้าพี่ นั่งก่อนก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ
ถ้าคุณตัดคนมาตอนไหน
ตลาดสัมมากร
แม่มาเหรอ
พวกยังไม่เยอะครับเดี๋ยวก็มา
ส่งทั้งวันรถ
เดี๋ยวออกรถก่อนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับ <laughs> ไปครับเข้าตลาดไปดู เสื้อผ้าให้ พี่ๆเขาสั่งไว้ <coughs> อันนี้ตลาดนัดสัมมากรนะครับมีเสื้อผ้าครับอันนี้ฝั่งเสื้อผ้านะครับ ฝั่งร้านอาหารจะอยู่ ด้านหนึ่ง อันนี้เสื้อผ้านะครับ เจอแล้ว ร้านที่ประจำของพี่อ้อยครับ กระโปรงของพี่อ้อยตัวหนึ่ง แม่ค้าไปใส่นอ ได้แล้วครับ นี่นะครับค้าประจำพี่เขา มีร้านแว่น ที่จอดรถครับ สวยครับสวยครับ ฝั่งเสื้อผ้า มาของพี่อ้อยอะครับ งามบ่ โอ้ขากล่องซื้อเท่าไรหน่อยเนาะ
400
บ่ผมเฮ็ดช่อง YouTube อยู่ขอบคุณครับ
ยาวติ
ว่าผมเฮ็ดช่อง YouTube ผม ว่าจะไปหาซื้อเอานะบ่
นี่เด้ ซื้อน้ำนอง
บ่
บอกให้พี่ซักไปซื้อให้นะ
อ๋อ
ใช่
ขอบคุณครับ
ของพี่อ้อยเด้อ
ได้แล้วครับเสื้อเดี๋ยวให้ลูกค้าครับแม่ค้าคนสวยอย่าลืมนะครับเรื่องตลาดนัดสัมมากรครับเสื้อผ้าเพื่อนราคา200ไปครับขับวินต่อ <laughs> ไปครับได้เสื้อผ้าแล้วไปให้ลูกค้า สวยครับตลาดสัมมากรนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหาร เครื่องกับข้าวเยอะมากเลยครับ ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่มันจะประมาณ 4,000 แผงนะครับ 4,000 แผงได้มั้งครับเนี่ย อันนี้ของ gift shop นี่ gift shop ดีครับพี่เป้ พี่อ้อยไม่ได้มา <laughs> gift shop พี่เป้ ขายดีนะครับพี่เป้ ทำช่อง YouTube อยู่พี่เป้ ทำช่อง YouTube อยู่ โฆษณาพี่เป้หน่อย <laughs> เอาครับ ไปครับเอาของไปให้ลูกค้าก่อน นี่ครับกับข้าวอาหาร ตลาดสัมมากร นี่จะมีจุดคัดกรองนะครับ คัดกรอง บินเราอยู่ไหน อ๋อพี่บินนี่คึกคักเลยเนี่ย จอดเต็มเลย ยาวไปยาวไป ไงเพื่อนได้กี่บาทแล้ววันนี้
ทำไมเนี่ยมึงนึกยังไงเนี่ยมึง
กูมาสัมภาษณ์มึงเนี่ยเพื่อน
นึกยังไง
ขอโทษนะครับที่พูดจาไม่เพราะเพื่อนผมเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนผมน่ารัก นะครับรอ standby เยอะเลยครับ
อะไรเยอะครับ
ชู่ๆครับ
อะไรเยอะครับ
กินเราเยอะครับ ผู้โดยสาร ไปไหนครับ โอเคเช้านี้ได้กี่บาทแล้ว
โอ้แล้วถามคนนี้ด้วยอยู่เครียด
100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาทโอเคพี่เยี่ยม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 สู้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  ได้เสื้อแล้วตัวหนึ่งผม แล้วแกได้กี่บาทแล้ววันนี้
บอกนะถ้าไม่จ่ายตังค์แมวเลยเนี่ยบอกนี่เลยมันมองหน้า
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนกำลังกดติดตามอยู่มันเอา ออเดอร์ให้ลูกค้าก่อน <laughs> ได้เสื้อแล้วพี่แมว เสื้อลูกค้า
เดี๋ยวไป
ได้กี่บาทพี่แมวเนี่ย ได้กี่บาทแล้ว
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแล้วเหรอ ได้เยอะจังพี่แมวเนี่ย เนี่ยครับมีของสุรพลฟู้ดด้วยนะครับ <laughs> แวะมาได้นะครับก็มาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อกัน บางเช้านี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้เลยเพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่นกินกาแฟยังครับ
กาแฟจัดแล้ว
กาแฟจัดแล้ว
จะเลี้ยงไง
มาถามบาง
ถูกหวยปะเนี่ยมึงเช้าเช้าอารมณ์ดีเงี้ยมึงถูกหวยปะเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่เพื่อน5 ใบ 5 ใบโดนกินเพื่อนเลย อ้าวรถครับ2 คัน มาแล้วครับโอ้ป๋าได้เยอะจังเนี่ย
ปิดก่อน
นี่ได้กี่บาทลิตร
ยังไม่ได้นับเลย
ยังไม่ได้นับเลยเหรอถึง100ยังเนี่ย
ฮะน่าจะถึงอยู่
อ๋อเท่าแก่แล้วครับเท่าแก่มาแต่เช้า
500ครับ
สุดยอด
โอ้ย
เขาวิ่งเที่ยว
นะ
เขาวิ่งเที่ยวละ10 บาทนะครับเท่าแก่
อ๋อพอดีเจอคนใจดีเมื่อกี้ให้100ครับ
จากบ้านครับ
ป๋ารถเมย์มีป้า100
วันนี้ไม่มีครับ
วันนี้ไม่มี10 บาท10 บาท
นู่นบางไปนู่นร้อย
นี่คนได้เยอะคนได้เยอะคนนี้13 บาทถามแล้ว บางเช้านี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้เขาไม่ถูกหวยเขาเลยให้แค่70
ให้70
อ๋อได้70
ได้70นะครับ เมื่อไหร่จะได้ครบ100บางเนี่ย
ปากซอยเนี่ย
ไปปากซอยนี่70
ไปรถเมล์
ไปรถเมล์เนี่ยนะ
ไปรถเมล์ผมไป100อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ที่แล้วไป100วันนี้ได้70เราวิ่ง10 บาท
วันบอกไปแล้ว100ไปแล้ว
โอ้โหเฮงจังเลยพี่ศักดิ์ได้เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
วันนี้เหรอ
ครับ
ตั้งแต่ตอนเช้ามาเนี่ยนะ
ตั้งแต่ออกมาพี่ได้เท่าไหร่แล้ว
ได้200
200
200ไปซื้อเป็ดครึ่งตัว180
โอ้โหกินของแพงด้วยนะ
เหลือเท่าไหร่พี่เหลือ20
เหลือ20 บาท
กินของแพง
อย่างนี้ก็แม่บ้านไม่ว่าแหละครับ
ไม่ว่าเราอยาก
อ๋อซื้อให้แม่บ้านเหรอ
กินเอง
อ๋อกินเอง
เขาไม่กินเรากินเอง
ไปไหนครับ
หาแล้วต้องกิน
เป็ดล้างห้องน้ำเหรอครับ
เปล่าครับ
อ๋อ
เป็ดกาบกาบ
เป็ดกาบกาบเลยเหรอครับ
เป็ดพะโล้เลย
ครับเป็ดพะโล้ครับ
มาแล้วครับเพื่อนผมเนี่ยหิ้ว2 มืออีกแล้วครับโอ้โหดูเลย ขาย เที่ยวนี้น่าจะประมาณ200ได้มั้งครับนู่นเขาจอดข้างนอกครับเขาจอดข้างนอกครับ มาเข้ามาพี่บินเราเงียบครับวันนี้
เพราะว่าโควิดจะเริ่มมาอีกแล้วครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งมาเลยพี่
มา ย้ายมา
เขาเริ่มจากไหนก็ให้เขาไปอยู่ตรงนั้นนะครับพี่
ไม่เพราะว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินเดือนเราอีกคนละ 5,000
อ๋อเหรอครับโอ้จะเอา 5,000 เหรอครับ
ครับเอา 5,000 ก็พอครับ
โอ้อย่าเลยพี่อย่าเลย โควิดนะครับ ขอบอกเกิดมาจากไหนนะครับ ก็กลับบ้านนะครับ
อ้าวรีบกลับใช่ไหม
รีบกลับเลยนะครับผม
มาจากไหนกลับที่นั่น
มาจากไหนกลับที่นั่นเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไทยแลนด์แดนสยามมีแต่ทุ่งนาครับไม่มีโควิดนะครับ ลูกค้า เถ้าแก่เตรียมตัว อิจฉานะครับวันนี้คนได้เยอะ แต่เราก็ได้น้อยก็นั่นแหละครับ ได้น้อยได้มาก ได้เยอะแม่บ้านดีใจครับ ได้น้อยแม่บ้านหน้าบูด
นอนข้างล่างด้วย
ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับ
แล้วได้นอนข้างล่างด้วย
นอนข้างล่างอีกต่างหากครับ
บนไม่ต้องขึ้นแกนอนข้างล่าง
นอนข้างล่าง
การจัดการเองข้างบน
มัน
ต้องถามคนนี้
ที่นอนมันมี2ชั้นนะครับบางยีได้เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
อ๋อก็ เรารักนายกมากเลยอ่ะ
เหรอครับ
นายก
รักนายก ชอบอ๋อให้กำลังใจลุงวันนะครับ
ครับ
ครับอ๋ออยากได้ 5,000 อีกเหรอครับ
ได้ก็ดีครับ
น่าจะดี
ได้ก็ดีครับนายกใจดีครับ
มาตั้งแต่ตี 4ครับบางทีเขา เนี่ยครับ มาตี 4ได้เยอะครับได้ 200-300 แล้วเขาอ่ะสบายแล้วแม่บ้านดีใจเอารถคันหนึ่ง ไปนะครับไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับ เกษมราษฎร์ฝั่งตรงข้ามครับ ไม่รู้เดี๋ยวผู้โดยสารบอกครับนะครับผู้โดยสารกำลังจะเริ่มทยอยมา เพื่อนผมก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับ ทยอยมากันแล้ว เนี่ยลูกเป้ขาใหญ่เนี่ยกลุ่มสีเกียรติเนี่ยตองหนึ่ง ตอนนี้กำลังหัดเล่นอิเล็กโทนครับเวลาว่าง เล่นอิเล็กโทน เนี่ยครับ เนี่ยเบอร์111นะครับเนี่ยเล่นอิเล็กโทนนะครับเนี่ยเก่ง อันนี้ขาลำอย่างเดียวครับเนี่ย <laughs> เมาเอ็มร้อยครับเมาเอ็มร้อย
โอ้ยเต็มเต็ม
นะครับลูกพี่ผมเนี่ย เล่นอิเล็กโทนครับพินก็เล่นเป็นแล้วครับ เหลืออิเล็กโทนาง
บ
บางบอกเต็มเลย
ใช่
นะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มมา
ยังแจก
ลูกพี่ได้เท่าไหร่แล้วครับลูกพี่
ยังแจก
40ครับ
โอ้โหลูกพี่ได้40ลูกพี่มากี่โมง
ผมได้60แล้วเมื่อเช้าได้40
40 60 7:30 8:30ได้40ครับ
แย่เลยอาทิตย์ก่อนยังได้เป็นร้อย
อ๋อนะครับ
วันนี้ว่าจะเอาแบตสักลูกคงจะได้แค่น้ำกัน
แบตอะไรครับ
ใช่ครับแบตมอเตอร์ไซค์
แบตมอเตอร์ไซค์อ๋อมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ครับ
หมดจะได้บ่
ครับโอ้ยแบตมอเตอร์ไซค์300เองลูกเป้
ถ้าเที่ยวหนูรอค่ะ ถามมาจากไหนล่ะเอาสักเที่ยว
นะครับ
ได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย
ก็จะได้อยู่
โอ้นี่ครับนี่ดูครับท่านผู้ชม นี่นะครับอาชีพวินมอเตอร์ไซค์เราครับ
นิ่งๆในมือเลย
หาเงินเหรียญนะครับ เก็บเงินเหรียญนะครับผม5 บาท10 บาทครับ ไม่ได้มีแบงค์เลยครับนี่แบงค์อยู่กับลูกเป้
ดูให้ตังค์มาแล้วกันเนี่ย
โอ้ดูล่าเลย
อ๋อไม่ได้ครับใช้นี่ได้ตามกฎหมายครับลูกเป้20 บาท
นายกแจก5,000มาแจก 5,000 ก็หงายเงือบเลย
นายกแจกมัน หายเงือบ ให้กำลังใจลุงตู่หน่อยครับ
ไอ้ตู่เหรอ
เดี๋ยว
ไอ้ตู่เขาด่ากันทั้งระยองไอ้ตู่
แม่ ตู่นี่ตู่เพื่อนเขาครับทำสายไฟครับคนละตู่นะครับ
ไอ้ไอ้ตู่เฮียนี่
คนละตู่ครับ คนละตู่ครับคนละตู่คนละตู่ ตู่เพื่อนเขาทำสายไฟ ขอบคุณครับติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต้องเสียงเกี่ยวออกมา
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเวลาว่าง พี่อ้วน บางทีเพื่อนผมเป็นไงครับเล่นเกมอีกแล้วเพื่อนไม่เล่นหมากรุกเหรอวันนี้
มีนดมีนด
อ๋อดูครับนอนไม่มีผู้โดยสารนอน นี่ก็เล่นเกมอีกแล้วสองคนเล่นแต่เกมเลย เนี่ยลูกเป้ วันนี้ลูกเป้เฮงนะวันนี้ ครับผม แฟนคลับต่างประเทศเขาให้กำลังใจอยู่ พี่วันนี้เฮงวันนี้ไปโรงพยาบาลราชวิถี เยอะมากอ้าวเพื่อนผมโอ้โหทอง100 ล้าน
น้ำเย็นๆครับ
น้ำเย็นๆอย่าลืมกดติดตามนะเพื่อน
เพื่อนสมาชิกทุกคน ครับ
วันนี้จัดคุณไอยัง
วันนี้จัดเลยทั้งคุณนายทั้งคุณจิ๋ม แทบทุกเจ้า
โอ้โห สรุปแม่
สรุปแน่น้อยๆอย่างนี้ก็ต้องมีประมาณพันกว่า
พันกว่าโอ้โห ดูดิครับเพื่อนผมวิ่งวันวิ่ง นี่ยังไม่เที่ยงนะครับเนี่ยได้เป็นพันแล้ว
ยังเลยครับ
พวกผมได้คนละ10 บาท นักฟุตบอลตัวยืน ทอง100 ล้านครับทอง100 ล้านสุดยอดครับลูกค้าเขาแน่นอนมากครับลูกค้าใจดีครับลูกค้าใจดี
สุดยอด ขอบคุณครับ
นี่นะครับวินเพื่อนผม ชาววิน มีก็หลับนะครับผมมีฟังเพลงฟังมี อันนั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลือง นี่ครับอันนี้วินปากซอย112ครับ วินปากซอย112ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรวินจิต ขอบคุณครับสวัสดีครับลูกพี่ ขอบคุณครับทุกท่าน